สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมาเดี๋ยวมื้อนี้จูลี่สิพาออกเลาะจักหน่อยเด้อค่ะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกซุมื้อซุมื้อ ตกยังมื้อยังคืนนะคะ จูลี่เลยบ่ได้ออกบ้าน เลยบ่ได้พาพี่น้องออกเลาะ พาพี่น้องเข้าป่าเนาะค่ะเนาะ พอดีมื้อเช้านี้อากาศก็จั่งที่ให้เบิ่งตอนเช้านั่นล่ะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงบ่ายแล้ว แดดก็เป็นสีออก จูลี่เลยสิพาพี่น้องเลาะจักหน่อย เอาเห็นบ่ค่ะ ขอโทษหลายๆค่ะ นี่ พ้อเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาแดง แซ่บค่ะ นี่ ทีมงานจูลี่มัก บอกส่งข่าวทีมงาน ทีมงานบอกไปเก็บไว้ให้พี่ว่าซั่นว่านะ จูลี่เลยพาพี่น้องออกมาเก็บนี่ล่ะค่ะ นี่เนาะพี่น้อง นี่กำลังขึ้นค่ะ กำลังเป็นตูม กำลังน้อยๆอยู่ กำลังงามค่ะ ทีมงานจูลี่เพิ่นเฮ็ดงานเด้อค่ะ เพิ่นบ่ว่างดอกค่ะ เพิ่นบ่ <laughs> มีแต่จูลี่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คนบ่มีเวียกมีงาน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ว่าไป จูลี่ก็มีอยู่ดอกค่ะ งานก็ได้ งานก็พาพี่น้องเก็บเห็ดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อุ้ย นั่นคาแต่เว้า เอาเซาเว้าซะนะพี่น้อง เก็บเห็ดดีกว่า เนาะพี่น้องเนาะ เอา ได้อยู่ค่ะ นี่ เห็ดเผิ้ง นี่ค่ะ มันขึ้นอีกอยู่ค่ะนี่ แล้วก็อันที่จูลี่จ่งไว้ จ่งไว้นำ จูลี่พามาเอาอันที่จ่งไว้นำเด้อค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ นี่ อันนี้หัวหลุดค่ะ นี่ หลุดออกจากขา ขามันใส่ได้บ่ บ่เอาดอกขา เอาแต่หัวก็พอซะนะ อ้าว นี่ค่ะ หลายดอกเติบอยู่ค่ะ อันนั้นที่จ่งไว้เด้อค่ะนี่ จำได้บ่บุ คลิปก่อนๆหน้านี้ ซุมนี้ขึ้นใหม่ เอา บ่เห็นซ้ำ เห็ดเผิ้ง เก็บเห็ดเผิ้งค่ะ อันนี้งวดก่อนจูลี่จ่งไว้เด้อค่ะ นั่น ใส่บ่ได้ซ้ำ อันนี้ใส่ได้บ่น้อนี่เนาะ อันดอกนี้ใส่ได้อยู่ โอ้ย เหียเหีย บ่ได้ซ้ำค่ะ บ่ได้ นั่น นี่ ที่จ่งไว้ จักผู้ใดจำได้บ่บุ ไปซะนะ เลาะต่อเนาะค่ะเนาะ ซุมนี้ก็เห็ดเผิ้งนะคะ อันนี้เห็ดเผิ้งข้าวเผิ้งเนยนะคะ นี่ ซุมนี่ ดอกใหญ่บานเบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วนี่ค่ะ เห็ดเผิ้งเนย เฒ่าแล้ว นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งเนย เห็ดเผิ้งเนย อ้าว ลุยต่อ มีอีกหรือเปล่า นี่มีอีกดอกหนึ่งน้อยๆ มีดตัดขาดูพี่น้อง พอใส่ได้บ่ นี่ ดอกนี้ใส่ได้อยู่ค่ะ พวมขึ้นไหมค่ะ ใส่ได้บ่น้อนี่เนาะ มันน้อยเท่าละนี่ พวมแกงแซ่บเนาะค่ะ ส่ำนี่ พอทั่วก้นตานี่ล่ะค่ะ มีอีกบ่บัดนี้ ดอกนี้ได้ไหม เอา บ่เห็น โอ้ย เหีย <laughs> เต้นอยู่คือกบนี่ล่ะ เห็ดก็ได้ เอ้า ขาหัก หัวหลุดปานใดอะ บ่แม่นขาหัก โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ตัดขาจักหน่อย หัวกับขาไปคนละทางเด้อบัดนี้ นี่ค่ะ ดอกนี้งามอยู่ค่ะ อันน้อยๆ นี่ใส่ได้บ่น้อ อยู่นำกัน แต่ว่าดอกใหญ่ใส่ได้อยู่ค่ะ ดอกน้อยนี่ ดอกน้อยนี่เป็นสีเละๆ ค่ะ เอาไว้หั่นล่ะ ใส่ตา เบิ่งกลุ่มนี้ เดี๋ยวค่อยไปเอากลุ่มพู้น เบิ่งกลุ่มนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ สวย อันนี้สวยอยู่ค่ะนี่ กลุ่มนี้ก็งาม ขึ้นอีกแล้ว มื้อนี้แดดดีค่ะ หลังจากฝนตกยังมื้อยังค่ำ อยู่สองสามมื้อ จูลี่ออกบ้านบ่ได้ บ่ได้ไปเฮ็ดคลิป มื้อนี้ก็เป็นสีแดดๆ จูลี่เลยฟ้าวออกมานี่ล่ะค่ะ หลายดอกเติบอยู่ค่ะ พอได้กิน พอได้กิน นี่ นี่ก็สิให้เขาเกิดขึ้นอีก เบิ่งกลุ่มนี้ โอ้โห โอ้ย ของทราย ของทรายอันนั้นน้องนึงหั้นนะพี่น้อง ของทรายอัน ไม้ ใส่ได้อยู่ดอกเนาะ นี่ก็ได้อยู่นี่ใหญ่ๆนี่ เอา ได้หลายดอกเติบอยู่ค่ะ เบิ่งนึง นี่ก็ดอกหนึ่ง พุ่นก็สองดอก นี่ค่ะ พอได้กินอยู่ค่ะมื้อนี้ ได้หลายดอกเติบอยู่ นั่น แล้วอยู่ค่ะ แล้วอยู่ คือเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เห็ดเข่า เห็ดก้นครกเด้อค่ะ หรือว่าเห็ดลัสโซรา อันนี้ก็ขึ้น พวมขึ้นด้วยกันค่ะ นี่ ขึ้นอยู่นำกันนี่ เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ ซุมนั้นเฒ่าแล้วค่ะ ซุมหมู่นั้นเฒ่าแล้ว เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่กำลังขึ้นใหม่เด้อค่ะ นี่รุ่นใหม่ค่ะ รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ กำลังเป็นสาวอ้อๆ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นึกว่าสิบ่หลายดอก ก็ได้หลายดอกเติบอยู่ค่ะ นี่ พอแล้วอยู่ดอกค่ะ มื้อนี้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า ซั่นละสนะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้น ทุกไลค์ ทุกซับสไครบ์ บ๊ายบาย พอได้กินอยู่ดอกค่ะ มื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย